กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมอภิสิทธิ์ ไร้ศัตรูไกลบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล จากการแถลงนโยบายของท่านนายกเศรษฐาเมื่อวันที่ 11 กันยา มีนโยบายเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ อยู่ในหน้า 9 เนื้อหาของนโยบายซอฟต์พาวเวอร์พูดถึงเรื่อง ตัวซอฟต์พาวเวอร์ วิถีทางวัฒนธรรมการใช้ประวัติศาสตร์ประเพณีของไทย รวมถึงในเรื่องของนโยบาย โอฟอส หลังจากนั้นแล้วเนี่ย เราก็ได้ยิน คำ พูดผ่านสื่อสาธารณะอยู่หลายเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่อง ซอฟต์พาวเวอร์ ผมในฐานะที่ทำงานเรื่องนี้มา อยู่ยาวนาน ผมมีเพื่อนผมมีพี่น้องผมมีญาติที่ทำ ในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ต่างดีใจต่างชอบกับ นโยบายสร้างสรรค์ของรัฐบาลชุดนี้ ในระหว่างทาง รัฐบาลได้ตั้งคณะ กรรมการซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ ได้ตั้งคณะอนุกรรมการอีก 11 คณะ ได้พยายาม work out ทำงบประมาณทำโครงการต่างๆ แต่เมื่อมาถึงเมื่อวันที่ 27 คือวันที่ผมได้รับเอกสารงบประมาณ แล้วก็ผมก็ลองทดอ่านในเนื้อหาของเอกสารงบประมาณ มันทำให้ผมผิดหวัง กับรายการที่ปรากฏในเอกสารงบประมาณ ท่านประธานครับ ผมเห็นปัญหาสำคัญในงบประมาณของปี 67 อยู่ 5 ประการใหญ่ๆ เรื่องแรก ผมขอสไลด์หน้าที่ 1หน่อยนะครับ ว่า ตกลงเนี่ยคำว่า Soft Power เนี่ยคืออะไรกันแน่ เพราะตั้งแต่รัฐบาลคนของรัฐบาลรัฐมนตรีต่างอธิบายความหมายของ Soft Power ไปในต่างๆนานา ตัวคำนิยาม อาจจะตัวหนังสืออาจจะตรงกัน ว่าเราใช้เป็นสื่อในการที่จะโน้มน้าวคนอื่นชาติอื่นเพื่อนบ้าน ให้เข้าใจให้ชื่นชมแล้วก็บริโภคสินค้าหรือบริการของเรา แต่เราแปลความหมายของซอฟต์พาวเวอร์แต่ละคนให้ความหมายไปต่างๆนานาไม่เหมือนกันสักคนเดียว ผมหยิบความเห็นข้อสรุปของสื่อขึ้นมาเป็นตัวอย่างให้ท่านดู เช่น ชูว่าหมูกระทะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ วัวชนก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ ช็อกมิ้นท์เป็นซอฟต์พาวเวอร์ เราจัดสงกรานต์เป็นซอฟต์พาวเวอร์1 เดือน เรามีนกพิราบเป็นซอฟต์พาวเวอร์ เรามีหนังสัปเหร่อเรามีอะไรเต็มไปหมดเลย มันเลยทำให้หน่วยปฏิบัติ หรือประชาชนทั่วไปก็งงว่าซอฟต์ตกลงซอฟต์พาวเวอร์หมายความว่าอะไร สิ่งที่ยกตัวอย่างมาทั้งหมด มันหมายถึงเพียงแค่ ตัววัฒนธรรม ซึ่งเป็นวัตถุดิบในการที่จะไปทำเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ แล้วยิ่งพอมาอยู่ในเอกสารงบประมาณ มันกลับกลายเป็นปัญหาที่จะคนแปลเอกสารงบประมาณให้มาเป็นโครงการต่างๆ เราจะเห็นโครงการที่มัน แตกกระสานซ่านเซ็นไปคนละทิศคนละทาง เราได้เห็นงบประมาณที่มันสเปะสปะ เราไม่เห็นตัวชี้วัด ของภาพใหญ่ๆของโครงการ แล้วเราถูกถามมากๆก็กลายเป็นว่าเราจะทำซอฟต์พาวเวอร์แบบไทยๆ ผมอยาก ชวนทุกคนนะครับโดยเฉพาะรัฐบาล ให้มาดูว่าความหมายของซอฟต์พาวเวอร์ในหน้าถัดไป ว่า ในหลายประเทศ ในสไลด์หน้าถัดไปนะครับในหลายประเทศ ได้พูดถึงเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ไว้หลายประเทศใช้วิธีการทางซอฟต์พาวเวอร์เพื่อจะโน้มนำเอาคนอื่นให้ไปบริโภคของตัวเอง เพราะฉะนั้นเขามีองค์กรที่มาทำเรื่อง Global Soft Power Index เพื่อใช้ในการวัด Soft Power มันมีอะไรบ้าง เราควรจะวัดตัวไหน เราควรจะพิจารณาเรื่องอะไร เพราะฉะนั้นมันมี4ปัจจัยใหญ่ๆอันแรกก็คือดูว่าประเทศนี้มันมีความคุ้นเคยชาวบ้านเขาคุ้นเคยกับประเทศนี้ไหมเอ่ยชื่อแล้วรู้จักดี อันที่สองเขาก็ดูว่ามันมีชื่อเสียงไหม ผู้นำสามารถมีชื่อเสียงในเวทีต่างประเทศไหม เศรษฐกิจมันแข็งแรงไหม ความปลอดภัยมันมีไหมบ้านเมือง อันที่สามเนี่ยก็ดูเรื่อง ว่าเราเนี่ยมีอิทธิพลกับชาติอื่นไหมในเวทีโลก การเมืองของเรามีอิทธิพลกับเขาไหมความสัมพันธ์ของการต่างประเทศเรามีอิทธิพลไหม ข้อที่4ก็คือดูความสามารถในรายละเอียดข้อต่างๆตั้งแต่ธุรกิจตั้งแต่ Good Governance ตัว มรดกทางวัฒนธรรมนะครับ โดยเฉพาะเรื่อง การศึกษาและ education แล้วก็สิ่งแวดล้อม สิ่งที่รัฐบาลทำเนี่ยนะครับบนสไลด์เนี่ยมันเป็นเพียงแค่ตรงบรรทัดสีเหลืองเท่านั้นเองครับ แต่มันมีตัวชี้วัดในซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยอีกหลายตัวมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเนี่ยอยากให้ รัฐบาลเนี่ยไปศึกษาดูว่าองค์ประกอบของ Soft Power Index เนี่ยมันมีอยู่หลายมิติมาก เราต้องควรที่จะต้องทำโครงการ ต่างๆในงบประมาณเนี่ยไปตอบกับ Soft Power Index ไม่อย่างนั้นแล้วเราจะมีตัวชี้วัดเฉพาะโครงการย่อยๆที่เป็นตัวจำนวนคนตัวจำนวน กิจกรรมที่ประสบความสำเร็จ แต่เมื่อดูภาพใหญ่เราไม่มี index ใหญ่ที่จะไปวัดแข่งกับนานาชาติเขาได้ ปัจจุบันเราอยู่อันดับที่ 41 นะครับ เราอ่อนในคะแนนน้อยมากตรงที่เป็น Good Governance กับ Science and Education เราไม่มีเทคโนโลยีที่เป็นนำประเทศอื่นเขา เพราะฉะนั้นผมหวังว่าถ้ารัฐบาลทำเรื่องนี้ต่อ คงทำให้ index ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นจากอันดับที่ 41 เรื่องต่อมาที่ผมอยาก พูดถึง ก็คือจากนิยามที่รัฐบาลทำแล้ว จากนิยามที่ผมพูดถึงเรื่องนิยามที่เป็นสากลตัววัดสากลแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะใช้นิยามของรัฐบาล แต่งบซอฟต์พาวเวอร์มันก็สเปะสปะอยู่ดีครับ มันมีอยู่ 5 เรื่องใหญ่ๆที่บอกว่าสเปะสปะ มันมีงานอีเวนต์เยอะมากในงบที่ คณะอนุกรรมการเสนอมา งบจริงๆเนี่ยน้อยกว่าที่โฆษณา มันมีวิธีการทำงบแบบที่เราเรียก copy and paste จากรัฐบาลประยุทธ์ อยู่จำนวนมาก เราไม่ตั้ง งบ ตามที่เราได้ประกาศโครงการ ที่เขียนไว้บนสื่อสาธารณะทั้งหลาย เราไม่ขับเคลื่อนอย่างจริงจัง ปัญหาที่หนึ่งนะครับ ผมอยากให้ดูว่าในคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติที่ตั้ง 11 ด้านขึ้นมา 11 สาขา ใน 11 สาขาเนี้ย ก็ รวบรวมโครงการประชุมกันหลายรอบหลายครั้งแล้วก็รวบรวมโครงการมา ได้เงินมาทั้งหมดนะครับ ของบเนี่ย 5,164 ล้าน บน โครงการทั้งหมด 54 โครงการ อย่างเช่นในกลุ่มสาขา festival ขอมา 1,009 ล้าน มีอยู่ 7 โครงการ ในสาขาท่องเที่ยวขอไว้ 711 ล้านมีอยู่ 8 โครงการ หรือในสาขาอาหารไล่ไปจนถึงบรรทัดสุดท้ายคือสาขาเกม 374 ล้าน ในทุกสาขารวมเงินได้ 5,164 ล้าน ผมว่าฟังแต่ ในตัว สาขาทั้ง 11 แล้วก็โครงการที่ขอมา 5,000 กว่าล้านเราก็คงจะน่าชื่นชม แต่ข้อสังเกตก็คือ ใน 11 สาขา เรากลายเป็นว่างบประมาณที่เราจ่าย เป็นงบประมาณที่จัดอีเวนต์ ไปเกือบ2 ใน 3ของเกือบครึ่งหนึ่ง ประมาณ 59 งานครับ อันที่สอง เราขาดการลงทุนในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานในซอฟต์พาวเวอร์หมดเลย น้อยมากที่พูดถึงเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน ท้ายสุด ผมไปเปิดในเอกสารงบประมาณปี 67 ที่ทุกคนได้ไป2ลังนี่นะครับ ในข้อเสนอของกลุ่มอนุกรรมการทั้ง 54 โครงการ ไม่มีโครงการไหนเลยที่บรรจุอยู่ในเอกสารงบประมาณ เพราะฉะนั้นผมว่างบทั้ง 5,164 โครงการในวันนี้ น่าจะเป็นงบทิพย์ คือพูดกันมาก่อน แต่ไม่ปรากฏบนเอกสารในวันนี้ที่เราพบเห็นได้ ข้อที่2ปัญหาที่2ในสไลด์ถัดไป ผมขีดเส้นใต้จากงบทิพย์เมื่อกี้ 5,164 โครงการเก็บไว้ก่อน อันที่2เรากลับมาดูในเอกสารงบประมาณของปี 67ไหม มีเอกสารอะไรบ้างที่พูดถึงเรื่อง Soft Power ในเอกสารทั้งหมดที่พูดถึงเรื่อง Soft Power เนี่ยนะครับ มีอยู่ 19 โครงการ เป็นงบประมาณ 319 ล้านบาท ที่ตอบโจทย์ตรงไปตรงมากับ นโยบายของรัฐบาล ผมยกตัวอย่างใน 19 โครงการ อย่างเช่นของสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เรื่องโครงการยกระดับโครงสร้างพื้นฐานของซอฟต์พาวเวอร์ไทย ดันไปสู่สากล งบ 113 ล้าน ของกระทรวงวัฒนธรรม พูดถึงเรื่องการส่งเสริมอัตลักษณ์ของภาพยนตร์ ในวงเงิน 40 ล้าน ที่ใช้ซอฟต์พาวเวอร์ งบของกระทรวงวัฒนธรรมสำนักปลัดเนี่ย พูดถึงเรื่อง โอฟอส ขอมา 50 ล้าน รวมแล้ว 319 ล้านใน 19 โครงการ เมื่อเทียบกับ 319 ล้าน กับ 5,164 ล้าน สัดส่วนประมาณ 1 ใน 16 นะครับ เพราะฉะนั้นงบที่ตั้งไว้ที่คาดไว้ว่าเป็นงบที่ควรจะได้ที่ควรจะขอทัน มันจำนวนมากมายเมื่อเปรียบเทียบกับงบที่เป็น งบที่ขอตรงกับคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ปัจจุบัน อันต่อมา ตัวอย่างซอฟต์พาวเวอร์ผมลงรายละเอียดไปในสาขารายสาขาว่าซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย ในสาขาภาพยนตร์ละครซีรีส์ ซึ่งเมื่อกี้ที่บอกไว้ว่ามันไม่มีอยู่ในงบ ของปี 67 ไอ้ของปี 67 นะครับ 5,545 ล้านจุด2 บาท เป็นแถบสีเขียวเข้มฟ้าเนี่ยนะครับ มีอยู่ 10 รายการ แต่อันที่ปรากฏอยู่ในพรบงบประมาณของปี 67 เนี้ย มีอยู่ 53.9 ล้านบาท มีอยู่ 6 รายการ เมื่อเปรียบเทียบแล้วระหว่างงบที่คณะอนุกรรมการขอไว้แต่ไม่ปรากฏอยู่บนเอกสารงบประมาณเนี่ย มันอัตราส่วน 10 ต่อ 1 นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะหวังอะไร กับการพัฒนาอุตสาหกรรมภาพยนตร์ในซอฟต์พาวเวอร์ไทย ท่านนายกเศรษฐาไปชมภาพยนตร์สัปเหร่อมา ก็ให้ความชื่นชมให้กำลังใจให้ความหวัง แต่ว่าพอมาดูงบ มันไม่สะท้อนเลยครับโอกาสที่เราจะไป เวทีนานาชาติมันแทบจะไม่มีเลย ผมว่าเราคงได้คำตอบ ต่อไปนี้เราคงจะได้คำตอบกลับมาว่าเดี๋ยวคงรัฐบาลคงจะหางบให้คงจะไปเจียดจ่ายมาจากที่อื่นไปหางบกลาง หรือ ไปของบในปี 68 ต่อไป ในงบประมาณใน ปัญหาที่ 3 ก็คือการ Copy and Paste โครงการหลายโครงการในของรัฐบาลที่เป็นอยู่ในเอกสารงบประมาณปี 67 นะครับ มันเป็นการเพิ่มคำว่า Soft Power ใส่เข้ามาบนชื่อโครงการ หรือไม่ก็ หยิบโครงการเดิม แล้วก็มาทำเนื้อหาให้รู้สึกว่ามันใช้วัฒนธรรมเกิดขึ้น โดยที่ตัวชี้วัดเหมือนเดิม ในข้อที่ 1 ที่เพิ่มคำว่า Soft Power อยู่ในชื่อโครงการ ผมคิดว่ามันเหมือนกับเรารู้รหัสหน่วยราชการนะครับรู้รหัส ATM ก็แทงหวยในรหัส ATM นี้ แล้วก็กด ATM มันก็เงินมันก็ไหลออกมาโดยที่สำนักงบประมาณเห็นคำว่า Soft Power ก็ตกใจ ก็เลยให้งบประมาณไอ้คำว่า Soft Power ออกมา มันไม่ต่างกับยุคที่แล้วนะครับ ที่มันมีคำว่า Thailand 4.0 ท่านจำได้ใช่ไหมครับ หรือมันมีคำว่า BCG วันนี้เราทราบไหมครับว่า BCG หมายความว่าอะไร ไม่มีใครทราบนะครับ เดี๋ยวถัดไปอีก 4 ปีเราคงได้คำว่า Soft Power ขึ้นมาอีกหนึ่งคำที่เป็นรหัส ATM กดกริ๊ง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 ปุ๊บเราก็ได้เงินออกมาหยิบเงินสดกลับบ้านได้ เพราะฉะนั้นหน่วยราชการที่เก่งก็รู้รหัส ATM ผมยกตัวอย่าง2รายการ รายการแรกของกระทรวงอุตสาหกรรมก็คือการพัฒนาธุรกิจอุตสาหกรรมในระดับจังหวัด เพื่อส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์และการตลาดวิถีใหม่ ผมจริงชื่อโครงการนี้ มีคล้ายๆกับโครงการเดิมอยู่แล้วนะครับแล้วก็เติมซอฟต์พาวเวอร์ใส่เข้าไป ก็ได้มา 6.4 ล้าน ในอันที่สองก็คือของกระทรวงท่องเที่ยวโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว เชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรม ก็เป็นงบที่ทำในโครงการของปีที่แล้ว นะครับ แล้วก็มี คำ keyword ก็คือส่งเสริมท่องเที่ยววัฒนธรรมเกิดขึ้น ปีที่แล้วก็ขอ ปีนี้แทงหวยก็ถูกอีก จากที่ได้งบมา10กว่าล้าน17ล้าน มาปีงบประมาณ67ก็ได้มา73ล้าน มันมีงบประมาณในกลุ่มเหล่านี้ที่เนื้อหาเหมือนเดิมอยู่จำนวนมาก หรือแม้กระทั่งในบาง หน่วยงาน ผมเอ่ยชื่อก็ได้ สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ในปีที่แล้วได้งบประมาณ300ล้าน ในปีนี้ได้งบประมาณ469ล้าน สำนักงานนี้โดยหน้าที่โดยภารกิจก็จะทำงานรับผิดชอบ ในประเด็นของซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยซะเยอะหน่อย ก็ได้งบเพิ่ม ก็ไม่แปลกนะครับ การที่ได้งบเพิ่มเพราะเนื่องจากว่ามีภารกิจที่จะต้องทำงานเพิ่ม แต่เราไปเปิดดูในหน้า ตัวชี้วัด กับตัวชี้วัดเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่งบประมาณเพิ่มขึ้นมา 50% งั้นผมอยากให้ฝากปรับตัวชี้วัดด้วย ในเรื่องต่อไป รัฐบาลก็อ้างบอกว่า เนื่องจากว่าเป็นช่วงรอยหัวเลี้ยวหัวต่อระหว่าง การทำงบประมาณเดิมจากรัฐบาลคุณประยุทธ์ เข้ามางบประมาณก็ ตั้งมาเป็นปีใหม่แล้วเกือบจะปลายปีใหม่แล้ว แต่ระยะเวลาที่รัฐบาลมีอยู่เนี่ย114 วัน นับจากวันที่ประกาศครม.ประชุมวันแรกแล้วก็ตั้งกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ ท่านรู้อยู่แล้วว่านโยบายซอฟต์พาวเวอร์เป็นนโยบายเรือธงไม่ได้ด้อยกว่าดิจิทัลวอลเล็ต มันจะเป็นพายุหมุนต่อจากดิจิทัลวอลเล็ต แต่ทำไมระยะเวลา114 วัน มีการแก้ไขงบประมาณ2ครั้งเข้าครม.
แต่ 5,164 ล้านไม่ถูกบรรจุอยู่ในงบประมาณปกติเลยครับ ท่านอนุมัติงบประมาณครม.อนุมัติวันที่ 28 ธันวาคมแต่ 114 วันที่ผ่านมาไม่ได้ทำเรื่องนี้เลย ท่านรอไปตายเอาดาบหน้าหรือว่าอะไรผมไม่ทราบ ปัญหาที่ 4 เนื่องจากว่าพอไม่มีงบประมาณ แผนที่ตั้งไว้ ใน 11 สาขา ในใบประกาศในใบปลิวในสื่อทั้งหลายก็บอกไว้ว่า100 วันนี้เราจะทำอะไรบ้าง 6 เดือนจะทำอะไรบ้าง ปีหนึ่งจะทำอะไรบ้าง ผมยกตัวอย่างมาแค่4 สาขานะครับว่าเนื่องจากว่าหน้าผมไม่พอ ไอ้กระดาษบนจอเนี่ยมันเล็ก ถ้ายกมา10 สาขามันล้น11 สาขามันล้น ผมเอาแค่4 สาขา ว่า100 วันทำอะไร ลองนั่งอ่านดูสิครับว่า100 วันในนั้นน่ะมีอะไรบ้าง มีงานระดับโลกมาจัดในไทย มีเป็นเจ้าภาพ Global Music Exchange มีโครงการไทย Food Channel ไปแก้พรบเกมภาพยนตร์ ทำมาตรฐานเรื่องความปลอดภัยทำโครงการ Shot in Thailand ทำ Thailand Art Move 100อัจฉริยะท้องถิ่น Tourist Entrepreneur Outreach Program หรือรัฐสนับสนุน 3,000 กิจกรรมใน100 วัน คำถาม กิจกรรมเหล่านี้อยู่ที่ไหนใน100 วันบ้างครับ เราเจอตรงไหน ผมเข้าใจหน่วยงานที่จัดครับ ผมเข้าใจส่วนราชการ เพราะมันไม่มีเงินงบประมาณสนับสนุนใส่ลงไปในโครงการเหล่านี้ โครงการเหล่านี้ก็เลยไม่ได้มีโอกาสจัดครับ โครงการใหญ่ๆในช่วงปีใหม่เนี่ยมีอันเองก็คือ ที่เอกชนเป็นคนจัด อันสุดท้าย ก็คือปัญหา ในการขับเคลื่อนที่มันไม่จริงจังคือ OFOS OFOS ในงบประมาณมีอยู่2รายการคือ50ล้านบาทกับของกระทรวงวัฒนธรรม กับกองทุนหมู่บ้าน131ล้านบาท แต่เป้าหมายของ OFOS เนี่ย ก็คือการอบรมคน20ล้านคนให้มี upskill reskill คนเพิ่มมากขึ้น ผมดีใจมากที่เรา upskill reskill คน20ล้านคน แต่ในงบปี 67 ยังไม่ได้พูดถึงยังไม่ได้ใส่ไว้ว่าจะ reskill upskill ผมพยายามไปเปิดดูก็มีของกลุ่มอาหารที่พูดถึง บอกว่าจะอบรมคนให้ได้ 10,000 คนในปี 67 เพราะฉะนั้นในงบปี 67 ถ้าเรา เอากลุ่มอาหารเป็นตัวตั้งคูณด้วย 11 สาขาก็เท่ากับ 110,000 คน ต่อปี เพราะฉะนั้นยังขาดอีก 890,000 คน จะทำยังไงครับ รัฐธรรมตามเป้าหมายระยะยาวของรัฐบาล คือ 4 ปี เอาต่อปีเมื่อกี้คือ 110,000 คน หารด้วย 20 ล้านคน ท้ายสุดเราจะใช้เวลา 181 ปี ถึงจะทำซอฟต์พาวเวอร์สำเร็จในโครงการนี้ ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆอีกอันนะครับ หน้าถัดไปครับ ผมได้จดหมายจาก กรมส่งเสริมการปกครองชวนมาอบรมโครงการฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพบุคลากรท้องถิ่นเพื่อสนับสนุนการสร้าง พลังสร้างสรรค์หรือซอฟต์พาวเวอร์เมื่อวันที่ 18 วันที่ 12 ธันวานี้เองครับ ค่าอบรมต่อหัวนะครับที่กรมการส่งเสริมการปกครอง ท้องถิ่นเนี่ยทำ 7,100 บาทต่อคนอยู่ในจดหมายเสร็จเรียบร้อยที่ผมวงไว้ให้ ถ้าคูณ 20 ล้านคน ตัวอย่างเล็กๆก็คือเราต้องใช้เงินค่าอบรมตามแบบที่กรมการปกครองทำเนี่ยนะครับ คือ 142,000 ล้านบาทครับ เพราะฉะนั้นผมฝากรัฐบาลช่วยตรวจดูเรื่องนี้ด้วย ว่าเราจะทำอย่างนี้จริงหรือ ในเอกสารงบประมาณทั้งหมด ที่แสดงมา มันเป็นความยากมากนะครับ ที่จะทำเรื่อง Soft Power ในความเข้าใจ ตามที่อธิบายของรัฐบาลมา ผมให้คำแนะนำ5ข้อ ผมไม่ลงรายละเอียดใน5ข้อตามสไลด์เลย คือทำยุทธศาสตร์ระยะยาว ปรับ KPI ให้เป็นสากลเพื่อจะวัดเทียบเคียงกับนานาชาติได้ ปรับกระบวนการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ทำให้มันจริงจังให้มันเข้มแข็ง สร้างลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเพื่อระยะยาวเราจะได้ทำได้ แล้วก็ ผลักดันมาตรการที่เป็นมาตรการที่เป็น cost cutting issue กับ11 สาขา คือมาตรการที่ทุกๆสาขาเอาไปใช้ได้ เช่นเรื่องทางด้านกฎหมาย เรื่องพรบเซ็นเซอร์ในพรบสุราก้าวหน้า หรือการปรับ ระเบียบต่างๆให้ สามารถทำงานได้ ผมขอในหน้าถัดไปครับ เพราะฉะนั้นต่อไปถ้าเผื่อรัฐบาลไม่ทำต่อเราก็จะได้ซอฟต์พาวเวอร์ในบรรทัดแบบนี้แหละครับขอบคุณครับ